ที่ตลาดสตาร์นะครับ อือหือ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ระยองนะครับ คือวันนี้มาแถวๆนี้นะครับ ก็เลย แวะกินของที่ตลาดระยองหน่อยนึงนะครับ เมื่อ10 ปีที่แล้วผมมาฝึกงานแถวๆนี้ ผมก็เลย ลองมากินของที่ตลาดเดิมที่เคยกินดีกว่านะครับ วันนี้นะครับก็จะพาไปเดินตลาดสตาร์นั่นเองนะครับ ที่ระยองนะครับไปเราไปกินกันเลยนะครับไปตามผมมาครับ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดสตาร์นะครับ อันนี้เป็นโซนของกินนะครับ จะให้ดูนะครับว่า ของกินเยอะขนาดไหน อ๋อ แล้วเราจะหาของกินอันที่แบบ ที่ยังไม่เคยกินนะครับ ตามผมมา คือ คิดออกแล้วเว้ยจะกิน ปากหม้อ เออปากหม้อแถวนี้มีไหมครับ หอม หอม หอมมาก ได้กลิ่นอะไรวะ <laughs> หอม กินอะไรดี กินอะไรดีครับ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้มันจะเป็นขดๆ อันนี้ไม่เคยกิน สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ <laughs> ฮอทดอกใช่ไหมครับฮอทดอกชีสใช่ไหมครับ
อันนั้นธรรมดาครับอันนี้ชีสครึ่งไส้กรอกครึ่ง
อ๋อทำไมมันเป็นขดๆอย่างเงี้ย ขอ อันนี้อันหนึ่งครับ ดูความขด ใส่ครับ โอเคเท่าไหร่ครับ
20 บาท
20 บาท ครับ นี่ฮอทดอก ได้มาแล้วครับอันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนนะครับ <laughs> มันเป็นขดๆครับ <laughs> ดู ฮอทดอกขด <laughs> มันจะมีความ ที่เป็นชีสแล้วก็จะมีฮอทดอกตรงกลางครับ แล้วก็เขาก็จะมาราดด้วยน้ำจิ้มเขาเรียกว่าซอสนะครับ ครับ อันนี้ละไม่เคยกิน ลองดูครับ โอเค ถือว่าโอเคครับ แล้วก็ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับผมจะมาเดินตะลุยกิน ระยองสักหน่อยว่ามันมีอะไรที่แหวกแนวหรือเปล่า ไป เฮ้ย เจอแล้วครับอันที่ผมอยากกิน นี่ ก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วก็ขนมปักหม้อขนมปักหม้อขายไงครับ
ปากหม้อห้าเป็ดลูก30จ้า
แต่ลูก30เอาปากหม้อครับ นี่แหละอันที่ผมอยากกินนะครับอยากกินขนมปักหม้อ โอเค ขายแล้วนะครับ
หมดเหรอ เป็ดหนึ่งนะครับเดี๋ยว
โอเค 3 บาท
แม่แป้งสาคูไม่พอแล้วนะทำ YouTube เหรอคะ
ได้ครับ โอเคอันนี้ร้านอะไรครับ
ร้านเจ๊น้อย
ร้านเจ๊น้อยปากหม้อโอเคครับ เดี๋ยวลงให้ครับ ขอบคุณครับ ออกหาสแต็กครับ ขอบคุณครับ เราได้มาแล้วครับ อันที่อยากกินนะครับ ก็คือขนมปักหม้อนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดู อ้าว นี่คือขนมปักหม้อครับ อ้าว เราจะกินยังไงครับ แม่ค้าไม่ให้ช้อน กินยังไงเนี่ย ขออนุญาตใช้มือนะครับ มือก็มือเราหรอก ก็จะมีราดน้ำจิ้มด้วยนะครับ ว้ายกินยังไง เดี๋ยว ใช้มือเลยกันนัว ส่วนลวดหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นขนมปักหม้อที่มีไส้ มีกะทิราดด้วย อันนี้ ใช้มือนะครับ เพราะว่า ไม่ค้าให้ช้อนมา อร่อย สุดยอดมากครับ อ้วนแน่ๆทำช่องกิน จะอิ่มแล้วครับ คือตอนเย็นมีนัดไปกินข้าวกับพี่ด้วยนะครับ แต่ว่าเรามาเดินตลาดแบบ ไม่ต้องห่วงมือผมนะครับ มือผมล้างแล้ว โอเค ดูความจุยซี่ออกมานะครับ อร่อยอ่ะ ปากหม้อไม่ได้กินนานแล้วนะครับ ลืมกินผัก กินผักก็อร่อย ก็ ไปต่อครับ จะกินปลาหมึกย่างอ่ะ มาระยองต้องกินปลาหมึกย่างนะ เดี๋ยวเราไปหาร้านปลาหมึกย่างดีกว่าครับ ไป ครับ ครับเรียนอยู่ม.ไหนแล้วครับม.1โอเคตั้งใจเรียนครับครับ ร้าน ปลาหมึกปิ้งอยู่ไหนครับอยากกินปลาหมึกปิ้ง ครับ มีปลาหมึกปิ้งวันนี้ก็คือ complete เลยนะครับได้กินทั้งปากหม้อแล้วก็ได้กินทั้ง ลูกชิ้นที่ เป็นม้วนๆเกลียวๆ เขาเรียกว่า อะไรวะ corn cheese corn cheese ฮอทดอกชีสอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นเจียวๆแต่ว่ามันก็อร่อยดีโอเคแต่ว่าตอนนี้เราจะไปหาร้าน อะไรร้าน ปลาหมึกปิ้งนะครับ ไป เจอแล้วครับร้านปลาหมึกมา ร้านปลาหมึก เก๋ๆโอเค ปลาหมึก เอาปลาหมึก ปลาหมึกไข่ดีกว่า กินปลาหมึกไข่ดีกว่า เราได้แล้วครับปลาหมึกนี่ อร่อยเลย นี่ครับ ได้มาละอร่อยดี คือ มันเป็นอะไรที่แซ่บมากครับสำหรับคลิปนี้ มาคนเดียวก็จะพลุงพลังหน่อย ไม่มีคนช่วยถือ อิ่มเลยเนี่ย เพื่อ มันเป็นอะไรที่ ยอดมาก ปลาหมึกของเขาก็สดดีนะครับ ดีอ่ะ โอเค วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรามีนัดเราต้องไปต่อ เจอกันคลิปหน้าครับถ้าใครอยากมา นี่เลยนะครับแนะนำเลยถ้าใครแวะมาแถวนี้ก็ตลาดสตาร์นะครับ จะอยู่ข้างๆโลตัสนะครับ โอ้ติดคอ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนครับ มีนัดรีบบ๊ายบายบาย